คนเป็นไงบ้างครับทุกสิ่งทุกสิ่งมันกําลังจะเกิดขึ้นแล้วครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากครับกับงานดีๆครั้งนี้เนอะจะทําให้เราได้อยู่ใกล้กับแฟนคลับมากขึ้นและแฟนๆมากขึ้นครับไม่เราเป็นเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกห้าคนครั้งแรกของพวกเราด้วยครับคือแต่ละคนก็เคยจัดกันแหละมิสติ้งแต่ละคนไปแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการรวมตัว5คนครั้งแรกของพวกเราด้วยไม่แต่ผมแฟนมีครั้งแรกเลยนะจริงเหรอครั้งแรกของครั้งแรกครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกมันไม่เคยเลยต้องเลเปลี่ยนลุ บมายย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 นยยยียยยยเยยยยนยยยยยยยนยรยพยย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 ยกยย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 นยยยยวยยยายยยยยย่ยย่ยยยายยเยยยยมยมยยยยยมยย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 ยับยยยยิยยยยยเยอยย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 รยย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 เยยยายยยยขยงยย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 ่ยยยยยรยยมยมยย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 ก็ไม่มีบทไม่มีอะไรกย ก็ไม่มีโชว์เลยแน่ใจอ๋อนเราเราก็จะเป็นแบบสดๆดแต่มีความเซอร์ไพรส์มีความตื่นเต้นแน่นอนมีความใช่ครับไม่ธรรมดาแน่นอนครับแล้วก็มีคอนเซ็ปต์ของรายการเนี่ยมันคือให้คนดูเห็นพวกเราในมุมอื่นท SO ี่ไม่ใช่นักแสดงด้วยเป็นมุมใกล้ชิดเราและงานเนี้ยมันก็จะทิ่งทาให้คนดูรู้สึกใกล้ชิดกับเรามากขึ้น่ครับได้เห็นกันตัวเป็นเป็นแล้วก็ได้เล่นกิจกรรมอะไรต่างๆทําให้รู้สึกว่าเราและแฟนๆคอนเนคกันมีความใกล้ชิดเนอะมีความใช่ ฮะอยากเห็นอะไรอยากเห็นอะไรเห็นอะไรเราอยากเห็นอะไรดิว่าเราอยากเห็นอะไรดีวะนีมีอะไรมาโชว์แฟนบ้างดีกว่าเสน่ห์นะครับโชว์เสน่ห์ของพวกเราโชว์ความอยู่ด้วยกันโชว์การร้องเพลงของพวกเราโชว์ตัวตนตัวตนของพวกเราครับขอบคุณตี๋มากที่เข้ามาตีเยอะโชว์ตี๋มากที่เข้ามกล้ามไหมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครัแต่แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมครับให้กับแฟนๆมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับแน่นอนเซอร์ไพรส์อะไรวะ เอาสซร์ไพ์เองกัเหรอเนี่ยเซร์ไพ์ตอนเซอร์ไรส์ลตอนเอร์ไพรส์เราเรียไม่รู้ไม่มีสคริปต์ผมไ่รก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสคริปต์อะไรไม่มีสคริปต์กันบ้านไม่มีเซนต์บ้างมีมีลัอคกี้ดอด้วยลักี้ดอใช่ครับพวกเราเอาของส่วนตัวมาแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามว่าจะแบบจะได้ไปใช่ของส่วนตัวใช่ครับคือทุกคนที่มาในวันนี้เนี่ยก็จะได้ของพิเศษจากพวกเราใช่ครับคือเป็นแบบว่าเราโอ้โหเป็นเอ็กซ์คลูซีฟมากๆ แต่ละคนนี้ใครเน้นร้องใครเน้นเต้นหรือใครใครสายไหนด้านไหนอ่ะมันเองอ่ะมันเองผมว่าทุกคนน่าจะพอๆกันหมดฮะก็คือเราสแตนดารดเดียวกันเพราะเราฝึกพร้อมกันเราอ๋อแต่ตรงๆเขาเป็นนักร้องนะนี่ยเขาเป็นนักร้องนำครับนลีดเดอร์ด้านดนตเดี๋ยวเขาเอนเตอร์เทนครับวันนี้เขาเป็นเอนเตอร์เทนแต่แตเดี๋ยวมีโชว์พิเศษอีกไม่ใช่แค่ผมนะผมบอกเลยว่าโอ้โหมีแบบว่ากิมมิคของแต่ละคนเป็นมุมที่ไม่มีใครเคยเห็น ไม่พินบอกขันพบอกขันเตี้ยหรอครับชอบปูใหญ่อะเราใหา่ใหญ่ใหญ่แล้วปูใหญ่ไปก่อนมันไม่ใหญ่กจไม่จริงๆนี่คือต้องบอกว่าเราจะจัดที่ Impact นะครับแต่ว่า Impact ไม่ว่างครับเต็มเต็มครับแล้วเราก็เลยลองไปดูราชมังเอาติดแมนยูเออเก็เลยมาจบที่ลิโด้ครับนะครับปุกกลับแล้วครับไปนานกันไปกันไปใหญ่ก่อนเพราโชว์ใหญ่เกินอะโอ้โหใหญ่ใหญ่เกินนะไปใหญ่เกินไปวันนี้ห้าคนใครรอถึง ว่าได้รอคนละแบบเท่าๆกันดีกว่านะครับรอแบบไหนบ้างรอขารอแบบไหนอันหนึงรอแบบไหนคะลูกก็แบบหมาแบบเราตามธาตุไงบริสุทธไม่รู้สุทธิ์ให้เรารีสตรีรอแบบไหนถ้าตามธาตุก็คงเป็นหนักแน่นครับฟิล์มราคาฮะตอบดีครับใจดีครับเราใจดีตรง ผมก็เดินก่อนน้ำเดินอันนี้เขาเรียกว่าต่อน้ำเดินก่อนน้ำก่อนน้ำก่อน้ำเดินโอ้ได้ใช่ครับก่อนน้ำเดินอ๋อเดี๋ยวผมไปทางไปทั้งปลาปลาไงเออเหนื่อเนี่ยต่อเดินก็เป็นร้อนแรงแล้วกันครับผมตอนนี้ก็กำลังร้อนแรงเลยมากครับเอานี้ตรงนี้อ่ะบอกการกลับ้านคือไม่รู้ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเลยต้องเห็ซิกแพคเขาถ่ายแพท่านแบบซิกแพคที่ตีจะโชว์ครับวันนี้โอ้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แก้อ่ะยิ้มเซอไพเราพูดทำไมเนี่ยแล้วก็เล ละครอีกได้เลยนะอันนี้เป็นการร่วมงานคอนเสิร์ตเนาะอนาคตจะมีการร่วมงานละครเดียวกันแบบห้านุมซิตคอมเออนีเราพูดอย่างพิธีเราเชื่อติดตามติดตามอยากให้ทุกคนติดตามนะครับถ้าทุกคนทุกคนอยากให้มีมันจะมีครับให้ทุกคนอยากนี้ให้ปดแท็กไปที่ช่องมันสานะฮะแท็กเขาไปเยอะเลยแท็กชื่อผู้บริหารบางคนได้ฮะใช่ครับแท็กเข้าไปเลยครับว่าอยากให้มีไทยก็ได้ครับครับไก็ได้ครับสอนย่อตัวบี ใบนอใบนอนในวันที่ใบนอถุยแต่ก็แต่ก็มีแต่ก็อยากอยากให้ทุกคนแบบว่าคอยติดตามพวกเราด้วยไม่ใช่แค่ละครคืออยากให้ทุกคนคือมันจะไม่คือมันจะไม่ได้จบแค่โปรเจกต์นี้ยังมีโปรเจกต์ที่เราทั้งห้าคนได้อยู่ด้วยกันอีกใช่คือเราพร้อมนะครับสามารถจ้างพวกเราได้นะครับเราได้ทุกที่เลยนะครับ5้าคนเราขายกันยกแพ็คครับใช่ครับแสดงว่าหลังจากจบก่อนอันนี้นี่จะมีโปรเจกตร่วมกันอีกแน่นอนมีอีกครับมีแน่นอนครับแต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร เมื่อไหร่ด้วยใช่เมื่อไรก<ช>็ไม่รู้เห<ต>มือนกันแต่มีแน่ครับอ่ะสุดท้ายบอกแฟนๆหน่ว่าวันนี้กูขอบคุณแฟนๆหน่อยที่พวกเขามาตั้งใจม,มาซัพพอร์ตสนับสนุนทวกคนทั้งห้าคนแต่ละคนเลยนะเริ่มที่ใบหน้าเรโอเคครับผมก็ขอบคุณจริงๆเพราะว่าเราเราเห็นแล้วว่าที่นั่งมันไม่ได้เยอะมากเนาะแล้วทุกคนก็ต้องต้องแหกที่ตาตื่นมาแย่งกันกดนึกอออ้าจริงๆมันแบบมันต้องแย่งจริงจริงนะเพราะว่าที่นั่งมันต่อต่อศิลปินน่มันน้อยมากก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนครับที่ตั้งใจมาใครที่ไม่ไดด้้มาก็ตอองเสียใจรู ภาพบรรยากาศได้ก็วไว้ถ้าแบบกระแสตอนรับมันดีแบบเนี้ยยังไง,ไงรอบหน้าก็มีอีกแต่ที่นั่งจะเพิ่มขึ้นอีกครับก็ฝากติดตามพวกเราห้าคนด้วยครับคุณครับก็ขอบคุณด้วยครับคือเหมือนที่ไบบอกเนาะแล้วก็คือบางคนไม่ใช่แค่โ,โหตื่นเช้ามาบางคนนี่คือมา,มาจาก,กาต่างนะจังหวัดนั่งเครื่องบินมานั่งรถทัวร์มาขับรถมาบ้างเถอะก็เลยรู้สึกว่าอยเขาแบบว่าทาเพื่อเราขนาดนี้เราอยากที่จะมอบคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเราจะทําอย่างเต็มที่แล้วก็ จะมอบความสุขให้กับคนดูที่มาในวันนี้แล้วก็ให้ได้อะไรกลับไปได้มากที่สุดแล<ม>้วก็ฝากเป็นกําลังใจให้พวกเราด้วยหวังว่าจะได้มาเจออีกใครที่ไม่ได้มาเนาะก็ไม่ต้องเสียใจ<อ>เดี๋ยวรอบหน้าเรามีอีกแน่นอนอ่าหมดแล้วไม่ต้องพูดแล้วพูดได้หมดแล้วก็ขอบคุณแฟนๆของทุกบ้านเลยแล้วกันครับว่าคอยสนับสนุนเรามาโดยตลอดแล้วก็สนับสนุนงานครั้งนี้ ถ้าขาดแฟนๆบ้านใดบ้านหนึ่งไปงานครั้งนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่สนับสนุนพวกเราทั้ง5คนมาโดยตลอดครับครับครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณช่องวันนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทีมงานที่ให้พวกเราได้มาอยู่แล้วก็มามอบความสุขให้กับแฟนๆนะครับเราต้องขอบคุณแฟนๆจริงๆที่ชอบพวกเราติดตามพวกเราแล้วก็หวังว่าเราจะเจอกันอีกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มาอย่างน้องบอกไปว่าต้องตื่นแต่เช้าหรือว่าคนมาจากจังหวัดก็ ไม่เป็นไรนะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกครั้งหน้าก็ขอบคุณจริงๆที่สพอร์ตพวกเราครับสัสท้ายสวยๆเองไม่เหลืออะไรผมพูดจริงๆมันหมดไปตั้งแต่คนที่สองแล้วนะ <c oughs> ครับก็เหมือนทุกคนแหละก็คืออยากขอบคุณแฟนๆทั้ง5้บ้านเลยก็แบบว่าที่แบบที่แบบ สนับสนุนพวกเราแล้วก็ติดตามรายการของพวกเราหรือติดตามละครของพวกเรามาตลอดอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณเลยถ้าไม่มีทุกๆคนก็คงไม่มีพวกเรา5คนในวันนี้ครับก็ยังไงก็ใครที่ไม่ได้มาอย่างอย่างอย่างเดิมแหละก็คือใครที่ไม่ได้มาก็งวดหน้ามีแน่นอนครับงวดหน้าท่ใช่รถตีพูดเหมือนหวยเลยครับก็ยังไงก็ขอบคุณแรงสนับสนุนจากทุกคนนะครับขอบคุณมากครับคขอบคุณครับขอบคบุญครับไองเลยต้องอ